สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้
สวัสดีครับ มันม่วนอีกแล้ว
<laughs> ทำไมต้องมาเวลาถ่ายคลิปทุกทีแปลกไหมคะ
มันอยู่แถวนี้เลยอะไร
เพราะมันอยู่แถวนี้ไง <laughs> พอเห็นกล้องไม่อยากมาพูดเรื่องว่าวเลย
มันอยู่เลย
ต้องมาพูดเรื่องลูกก่อนเนี่ย ลูกฉันชื่อว่าไทเกอร์ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้อลิจะพาทุกคนมาทำว่าวจุฬานะคะ ว่าวจุฬามีกี่ชิ้นพี่
หากิน
5 ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกคือโครงเอาโครงมาก่อนค่ะ
โอ้
โครงค่ะ
อันนี้ปีก
ปีกค่ะ
นี่ยัง
หางค่ะ หางสองหางเลยเหรอ โครงหนึ่งโครงนะคะ เพื่อนๆ โครง ปีก หางนะคะ และอนุแมวนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกอาลีทำอะไรคะ
โอเค
ฮะ
โอเคก่อน
ผูกปีกกับโครงก่อนนะคะ สัดส่วนก็
หัวจะยาวหรือกี่ต่อใช่ไหม
ว่าวจุฬาหัวจะยาวสักนิดนะคะ อาลีบอก แล้วก็ทำอะไรคะนั้น
บ้า
บาก <laughs> อันนู้นอะไร แบกวานเติบ <laughs> วานใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ตูดใหญ่จังเลย ไทเกอร์ <laughs> พอรู้ว่าเขาถ่ายคลิปนะคะ ดูค่ะ พอรู้ว่าเขาถ่ายคลิปนะคะ เราจะมามัดปีกบนก่อนใช่ไหมคะพี่ ปีกบนกับหัวห่างกันประมาณกี่เซนคะ
ไม่ได้วัดเพียง
ไม่ได้วัดนะคะ เอาคร่าวๆเลยนะคะเพื่อนๆ คร่าวๆประมาณเท่าไหร่คะ
25นะ
25 เซน
ตัวยาว
จากหัวลงมาปีก 25 เซนนะคะเพื่อนๆ ความใหญ่ความเล็กก็แล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆเลยนะคะ ก็เฉลี่ยลงมาเอา เนี่ยค่ะ อลิก็ผูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ปีกบนนะคะ ต่อไปใส่ปีกล่างนะคะเพื่อนๆจะถ่ายแมวหรือจะถ่ายว่าวเนี่ย <laughs> อันนี้ปีกล่าง ปีกล่างห่างจากหางเท่าไหร่คะ
25
25 เหมือนกันนะคะ 25 เซน ความยาวของตัวโครงว่าวนี่เท่าไหร่คะ ตัวโครงตรงกลางนี่ยาวประมาณเท่าไหร่คะ อาลีได้วัดไหมคะ ไม่ได้วัดเหรอคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเผลอแป๊บเดียวอาลีก็ ใส่ปีกใส่หางเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ดิฉันไม่ทำอย่างอื่นมานะคะ ว่าวจุฬาก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะใช้ทั้งหมด โครง1ชิ้นนะคะ โครง1ชิ้น ปีก2แล้วก็หาง2ชิ้นแบบนี้นะคะนี่คือหางนะคะ
หางนี่ความยาวกึ่งกล้องปีกเนี่ย ใช่
หางข้างหนึ่งใช่ไหม
กลาง
ข้างหนึ่งนี่ความยาวเท่ากับ ครึ่งหนึ่งของปีก
ครึ่งปีก
แล้วปีกมีความยาวเท่าไหร่คะ
2 เมตรตัวนี้
ปีกมีความยาว2เมตรนะคะเพื่อนๆปีกมีความยาว2เมตรเท่ากับนะคะเพื่อนๆ
เมตรนึงเลย
เมตรหนึ่งนะคะหางข้างหนึ่งเมตรหนึ่งนะคะเพื่อนๆ หางข้างหนึ่งไม้ไผ่ชิ้นหนึ่งตรงนี้นะคะเท่ากับ1เมตรนะคะ2ชิ้นก็เท่ากับ2เมตรนะคะแต่เราประกอบคนละข้างแบบนี้ก็เท่ากับ1เมตรนะคะเพื่อนๆส่วนปีกนะคะปีกยาว2เมตรนะคะปีกยาว2เมตร2ชิ้นและก็โครงนะคะโครงมีความยาวเท่าไหร่คะ
ไม่น่าได้
เมตร5เซนโครงมีความยาวเมตร5เซนนะคะ ระหว่างหัวลงมาหาปีกบนเท่าไหร่คะ
30
30เซนนะคะระหว่างหัวลงมา ปีกบน30เซนระหว่างปีกบนลงมา
น่าได้ ความกว้างของปีกนี่50
ระหว่างปีกบนมาปีกล่างคือความกว้างนะคะความกว้าง50เซนความกว้าง50เซนติเมตรนะคะเพื่อน
อันนี้มา
ๆและระหว่างหาง เชือกหางนะคะที่ปลาย
จากปีกลางลงนี่มา
ข้างล่างนู้นขึ้นมา ตรงนี้นะคะ เนี่ยความสูงของปีกที่ขึ้นมาประมาณนี้เลยนะคะ
45เซน
ความสูงของหางนะคะเพื่อนๆ
40เซนเหรอ
ความสูงของหางนะคะ ตรงนี้นะ ลงมาตรงนี้นะคะ40เซนนะคะ เราวัดจากตัวโครงนะคะเพื่อนๆประมาณนี้เนาะเพราะเขาจะอยู่ระหว่าง ค่อนๆของปีกล่างแล้วเนาะจะอยู่ประมาณนี้ไม่ถึงครึ่งนะคะถ้าครึ่งจะอยู่ตรงนี้เนาะ แต่เราไม่ถึงครึ่งนะคะประมาณตรงนี้ลงมาตรงนี้นะคะ
40
40เซนติเมตรนะคะเพื่อนๆ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะว่า
เดี๋ยวเราก็ไปติดตามด้วย
วิธีการทำก็ผูกเชือกประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะดิฉันไม่ได้มาถ่ายตอนที่จังหวะอาลีทำเพราะว่า ไปทำอย่างอื่นอยู่นะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะก็ผูกเชือกประมาณนี้นะคะเอาคร่าวๆนะคะเพื่อนๆเนาะนี่ค่ะเพื่อนๆว่าวจุฬา อาลีก็ ติดกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเราไม่ได้มีลวดลายลายกระหนกลายอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆทำง่ายๆเนาะ ติดกระดาษก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะอาลีติดเป็นสีแดงนะคะเพราะว่าสีแดงเวลาขึ้นข้างบนนะคะก็จะเห็นเด่นชัดเนาะ วันก่อนนี้ติดกระดาษว่าวนกเป็นสีเหลืองนะคะขึ้นไปข้างบนจะมองไม่ค่อยเห็น อาลีก็เลยเลือกสีแดงนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยให้ สีแดงเด่นชัดไปเลยเดี๋ยวเราไปลองดูค่ะว่าตัวนี้จะขึ้นดีหรือเปล่าค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงทุ่งนาแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะมาปล่อยว่าวนก ไม่ใช่ว่าวนกเนี่ยว่าวแล้วว่าวจุฬานะคะ วันนี้เราจะมาปล่อยว่าวจุฬากันค่ะเป็นการทดลองปล่อยครั้งแรกนะคะไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันค่ะ รออาลีผูกสายก่อนนะคะ คลิปนี้ก็จะมีว่าวของเด็กๆด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ขอถ่ายว่าวของเด็กๆก่อนนะคะ
แกจะรู้แกไอ้ลูก
แกะฉลุด้วยนะคะแกะฉลุแกะลวดลายไทยลายกระหนกด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆว่าวควายของเด็กนะคะเด็กแถวบ้านมาปล่อยกันค่ะเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วนะคะหล่นลงมาแล้ว เดี๋ยวมาลองกันใหม่อีกทีค่ะ นี่ว่าวนกก็สวยค่ะเพื่อนๆดูสิสวยมากเลย ของเด็กๆนะคะเพื่อนๆ
อ๋อแต่ตัวนี้ขึ้นดีน้อยอ่ะ
ลำกี่บาทได้กันนะลำนั้น
ได้อ่ะ
บัวยังไม่กลับบ้านนะคะเพื่อนๆวันนี้ อลีก็ผูกเชือกไว้เหมือนเดิมนะคะ ของเราไม่ต้องมีคนชักนะคะ อลีผูกเชือกไว้นะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะว่าวนกแอ่นนะคะลมแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ เอาว่าวจุฬานะคะว่าวจุฬา ว่าวจุฬา ลมแรงมากเลยเพื่อนๆโอ้ย ลมแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆไม่รู้จะตกหรือเปล่า เป็นการทดลองปล่อยครั้งแรกนะคะเพื่อนๆ นี่
วัน
การปล่อยครั้งแรกนะคะ
ลมแรงเลยไม่รู้
ลมแรงนะคะขึ้นดีมากแล้วนะคะเพื่อนๆ ขึ้นดีแล้วนะคะโอ้ย แต่ว่าลมแรงมากเลยค่ะ
วันแล้ว
ลมแรงมากเลยนะคะ ไม่มีแอ๊กกับพี่แอ๊กไม่ดังเลย
วายมาได้ยังไง
ไม่ได้ใส่แอ๊กนะคะตัวนี้ไม่ได้ใส่หัวเพิ่มนะคะ
เดี๋ยว
ไม่ได้ใส่แอ๊กเพิ่ม
ต้องเมา
นี่ค่ะก็ขึ้นประมาณนี้นะคะ ส่วนอลีไม่มีใครชักให้นะคะเราไปผูกไว้เช่นเคย
ลมแรง
น้องค่ะเพื่อนๆยังขึ้นอยู่นะคะ ภาษาใต้คือมันควันนะคะมันควันคือแกว่งไปแกว่งมานะคะเพื่อนๆแต่ไม่ตกนะคะลมแรงมากเลยค่ะแต่ไม่ตกนะคะขึ้นได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆขึ้นได้ประมาณนี้นะ
ได้เลย ลมแรงเมาต้องเมา นั่นนี้ไม่ว่าง ลองเล่น นั่นตัวเองมาดิ
เนี่ยค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ เนี่ยค่ะประมาณนี้เนาะ
เสียงไม่ได้
ก็ขึ้นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าลมแรงเนาะเอาไว้วันหน้าเราจะมาไลฟ์สดพร้อมๆกันกับ ว่าวประมาณ5ตัวพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ อ๋อว่าวนกนะคะว่าวนกของวันก่อนนี้ขายไปแล้วนะคะ ก็เอาไว้อีกคลิปหน้าถ้า ครบทุกตัวแล้วเราก็จะมาวางพร้อมกันเลย4ตัวนะคะ ทั้งหมด4ตัว มีว่าวควายว่าววงเดือนแล้วก็ ว่าวจุฬา แล้วก็ว่าวนกแอ่นนะคะ ทั้งหมด4ตัวนะคะ ที่เราจะมาวางพร้อมๆกันเลยนะคะ จะมาปล่อยพร้อมๆกัน4ตัวนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สรุป คลิปว่าวจุฬาในวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆขึ้นดีนะคะ ขึ้นดีนะคะ แต่ว่าลมแรงก็จะมีควัน เอียงไปเอียงมานะคะ จะไม่ค่อยนิ่งนะคะเพื่อนๆนะ ภาษาใต้เขาเรียกอะไรไขว้ มันควันนะพี่ มันควัน <laughs> มันควันนะคะ มันแทกมันแทก <laughs> ค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆฝาก คลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปต่อไปก็จะเป็น ว่าวนกแอ่นนะคะ ว่าวนกแอ่น เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ลมเริ่มนิ่งเขาก็จะขึ้นสูงขึ้นดีแล้วนะคะเพื่อนๆ เอาจะตกหรือเปล่าไม่ตกนะคะ ไม่ตกค่ะ ไม่ตกค่ะ โอ้ มีน้องวัวมาดูว่าวด้วยนะคะเพื่อนๆ น้องวัวมาดูว่าวค่ะ